จบลงไปแล้วสำหรับเกมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติค่ะกับโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสของฝรั่งเศสนะคะ ฝรั่งเศสได้รับเสียงชื่นชมจากคนที่รับชมการถ่ายทอดสดอย่างมากนะคะ ถึงความทุ่มเทและความสวยงามอลังการค่ะ แต่ในความอลังการที่เกิดขึ้นแฝงไว้ด้วยต้นทุนอย่างไร สิ่งตอบแทนกลับมาคุ้มค่าแค่ไหน คิดยกกำลังสองเรื่องนี้กับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน ที ดี อาร์ ไอ กันค่ะ อาจารย์ฝรั่งเศส โอ้โห ได้รับเสียงชื่นชมว่าเก่งมากในการออกแบบ กิจกรรมในการเปิดและปิดนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยฝรั่งเศสทำไมต้องเผชิญกับคำถามเรื่องความคุ้มค่าด้วยล่ะคะ
ทุกที่นะครับตอนหลังๆจัดงานใหญ่ๆฟุตบอลโลกโอลิมปิกนะครับมีเครื่องหมายคำถามทั้งสิ้นเพราะงานเหล่านี้แพงแสนแพงครับเพราะฉะนั้นจะดูประโยชน์กับดูต้นทุนต้องมาชั่งกันตามวิธีคิดของเศรษฐศาสตร์ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราย้อนกลับไปในความประทับใจแรกก็คือพิธีเปิดค่ะ อาจารย์แบบนี้เนี่ยที่ได้รับเสียงชื่นชมมากๆเนี่ยถือว่าคุ้มแล้วหรือยังคะ
แล้วแต่รัฐบาลและประชาชนฝรั่งเศสนะครับประเมินว่าคุ้มไม่คุ้มแต่ของอย่างนี้มีต้นทุนครับพิธีเปิดถือว่ากินใจคนนะครับได้ใจคนประทับใจอย่างยิ่งที่ฝรั่งเศสมีของมาโชว์มากมายจนคนบอกว่าเป็นงานแสดงซอฟต์พาวเวอร์ของฝรั่งเศสซึ่งผมก็เห็นว่าจริงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ในเวลาเดียวกันครับในด้านเศรษฐกิจนะครับเราเคยคิดว่างานอย่างโอลิมปิกจะดึงคนเข้าปารีสเยอะๆและทำให้เมืองคึกคักปรากฏว่าโรงแรมแทนที่จะขึ้นราคากลับลดราคาครับเพราะเห็นว่าคนจำนวนหนึ่งจะไม่มาปารีสทั้งๆที่หน้าร้อนเป็นเวลาที่คนอยากไปเที่ยวปารีสกันเยอะอยู่แล้วเมืองสุดแห่งความโรแมนติกแต่ก็กลับปรากฏว่าคนกลัวว่าคนจะเยอะในช่วงโอลิมปิกจึงหนีไปเที่ยวที่อื่นกันเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าในด้านเศรษฐกิจดูเหมือนจะมีผลเสียมากกว่าผลดีครับ
อื ม ค่ะ แต่แล้วทำไมถึงมีหลายๆประเทศอยากจะเป็นเจ้าภาพคะอาจารย์แสดงว่าเศรษฐศาสตร์การกีฬานี่มันน่าจะให้ผลในเชิงบวกอยู่เหมือนกันนะคะ
ในอดีตครับก็จะมีหลายประเทศนะครับอยากจัดโอลิมปิกและก็ใช้โอกาสในการจัดโอลิมปิกในการแสดงจุดเด่นของประเทศครับโดยเฉพาะถ้ามาดูประเทศเพื่อนบ้านของไทยในเอเชียครับเช่นญี่ปุ่นจัดโอลิมปิกครั้งแรกนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะ
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ญี่ปุ่นกำลังฟื้นตัวหลังสงครามและเติบโตอย่างรวดเร็วเป็นปีที่ญี่ปุ่นเปิดตัวรถไฟชินคันเซ็นและหลังจากนั้นก็เป็นที่รู้จักทั่วโลกคนก็ยอมรับว่าญี่ปุ่นไม่ใช่คนแพ้สงครามแต่เป็นประเทศที่เศรษฐกิจเจริญก้าวหน้าครับ
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นมานะครับก็ปรากฏว่าเกาหลีก็จัดแต่เกาหลีจัดกีฬาโอลิมปิกนะครับในปีหลังจากเกิดวิกฤตการณ์เศรษฐกิจเอเชียต้มยำกุ้งที่เกิดขึ้นที่เมืองไทยแล้วเกาหลีก็ได้รับผลกระทบเกิดวิกฤตตามไปด้วยปีถัดมาครับเกาหลีจัดโอลิมปิกก็คล้ายๆกับส่งสัญญาณว่าเกาหลีฟื้นแล้วและเกาหลีก็ได้เข้าเป็นสมาชิกขององค์การ
อืม
โอ อี ซี ดี ก็คือกลายเป็นประเทศรายได้สูงเรียบร้อยแล้วครับ และเมื่อจัดที่ประเทศจีนนะครับตอนนั้นจีนก็คึกคักอย่างยิ่งครับ
ค่ะ
จีนกลายเป็นเบอร์สามของโลกในเชิงของมหาอำนาจทางเศรษฐกิจครับเพราะฉะนั้นแต่ละประเทศเวลาจัดโอลิมปิกนั้นก็ต้องการแสดงว่าประเทศของตัวเองมีความก้าวหน้าอย่างไรและใช้โอกาสการจัดโอลิมปิกเป็นการโฆษณาครับ
อืมแสดงว่าต้องลงทุนอย่างมากนะคะ อย่างฝรั่งเศสครั้งนี้เนี่ยก็อาจจะใช้งบประมาณในในท่ามกลางความพยายามที่จะคุมงบประมาณอยู่ด้วยนะคะ
ฝรั่งเศสเองนะครับก็ใช้งบประมาณไปถึงประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญนะครับซึ่งถือว่าเยอะแต่ถ้าเทียบกับโอลิมปิกครั้งก่อนๆหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นที่โตเกียวหรือที่บราซิลนะครับก็ปรากฏว่ายังเป็นเงินที่น้อยลงไปพอสมควรทั้งนี้ก็เพราะว่ามันมีบทเรียนเยอะครับว่าการจัดโอลิมปิกนะครับมักจะเกิดปรากฏการณ์ที่ว่าต้นทุนในการจัดสูงกว่าที่คิด
อื
ส่วนประโยชน์ที่ได้มักจะต่ำกว่าที่คาดเสมอครับ
ม ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างนี้จึงทำให้รอบหลังนี้นะครับที่จัดที่ปารีสนั้นมีการแข่งขันกันเพียงสองเมืองเท่านั้นที่ยื่นซองมาแข่งกันจริงๆก็คือลอสแองเจลิสกับปารีสและสุดท้ายปารีสได้ไปนะครับและถ้าดูปรากฏการณ์ตัวนี้จะพบว่าความสนใจอยากเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกของเมืองต่างๆลดลงจากสมัยก่อนเยอะเลยครับสมัยก่อนเวลาการแข่งขันกันจำนวนเมืองที่เข้าร่วมแข่งขันจะมากกว่านี้ครับ สาเหตุที่เกิดเหตุการณ์นี้ก็เพราะว่าสิบในสิบสามครั้งหลังของการจัดโอลิมปิก
ค่ะ
ขาดทุนครับเรียกได้ว่าขาดทุนในเชิงตัวเงินเกือบทุกครั้ง
โอ้โฮ ค่ะ
ถ้าจะได้ประโยชน์มันเป็นประโยชน์ด้านรัฐศาสตร์ประโยชน์ด้านภาพลักษณ์ซึ่งมันก็มาด้วยราคาที่สูงพอสมควรครับ
ค่ะ
รายได้ที่เกิดขึ้นจากโอลิมปิกเพิ่มขึ้นจริงคือรายได้จากการถ่ายทอดนะครับกับรายได้จากสปอนเซอร์แต่รายได้เหล่านี้ไม่ได้เข้าประเทศที่จัดแต่เข้าองค์การโอลิมปิกสากลซึ่งก็จะเจียดส่วนหนึ่งมาช่วยเมืองที่จัดครับแต่รายจ่ายนั้นเมืองที่จัดรับไปเต็มๆและต้นทุนส่วนนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับและมักจะเกิดกรณีที่ว่าประมาณการต้นทุนต่ำเกินไปเช่นโอลิมปิกส่วนใหญ่นะครับคาดว่าจะใช้เงินประมาณหนึ่งร้อยของจริงใช้เกือบสามร้อยเป็นต้นคือใช้มากกว่าที่คาดไว้เกือบสองเท่านะครับและกรณีของปารีสนั้นก็ใช้มากกว่าประมาณเท่าตัวนิดหน่อยเรียกได้ว่าประมาณการต้นทุนต่ำกว่าจริงแต่ประโยชน์น้อยเกินจริงกรณีของการกระตุ้นเศรษฐกิจจากการจัดโอลิมปิกปารีสคล้ายๆออกมาในทางเป็นผลลบด้วยซ้ำเพราะสุดท้ายนักท่องเที่ยวน้อยกว่าปกติครับและผลในระยะยาวนะครับที่หลายประเทศจัดการสร้างสนามสร้าง facility ต่างๆก็พบว่าสุดท้ายไม่ได้ใช้เยอะอย่างที่คิดเพราะฉะนั้นประโยชน์ระยะยาวก็ไม่ค่อยได้เยอะด้วยครับ
ไทยดูเหมือนจะมีวิสัยทัศน์ในการกระตุ้นด้วยการจัดงานอีเวนต์แบบนี้เหมือนกันค่ะ สเกลงานอาจจะไม่ใหญ่เท่าโอลิมปิก
ไม่เท่าโอลิมปิกครับ
ค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยมันมีอะไรที่เราต้องขบคิดบ้างคะอาจารย์
การจัดโอลิมปิกนะครับเป็นมหกรรมกีฬาโลกนะครับสร้างภาพลักษณ์ได้มหาศาลในเวลาเดียวกันก็ใช้เงินเยอะ งานมหกรรมต่างๆที่รัฐบาลอยากจะทำนะครับก็มีบางส่วนมีลักษณะคล้ายๆโอลิมปิกใน sense ที่ว่า พยายามสร้างภาพลักษณ์ของประเทศนะครับให้คนมาสนใจเที่ยวประเทศไทยรู้จักประเทศไทยมากขึ้นแต่
ค่ะ
ของส่วนใหญ่ที่สร้างมักจะเป็นของที่สร้างแล้วใช้กันได้ครั้งเดียวหรือใช้ได้ไม่นาน เรียกได้ว่าใช้ได้ไม่กี่วันหรือไม่กี่เดือน หลังจากนั้นการใช้ก็จะค่อยลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นประโยชน์ที่ได้มักจะไม่ค่อยสูงอย่างที่คิด และก็อาจจะเกิดปรากฏการณ์เดียวกันยิ่งเป็นงานใหญ่
อืม
คนที่เคยจะไปเที่ยวที่นั้นเผลอๆเปลี่ยนใจไม่ไปเที่ยวก็มีนะครับ แต่ต้นทุนมักจะสูงเกินคิดนะครับ เหมือนกับโอลิมปิก และเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยๆ จึงควรเป็นบทเรียนนะครับ ให้รัฐบาลคิดดีๆ ถ้าจะจัดมหกรรมจัดอีเวนต์ใหญ่ๆ สิ่งที่ควรระวังก็คือ อย่าให้งานนั้นเป็นการจุดพลุครั้งเดียว จัดอีเวนต์ครั้งเดียว แล้วก็เลิกกันไป แล้วก็ทิ้งข้าวของทิ้งไว้ที่ใช้ประโยชน์ไม่ค่อยได้ครับ
ค่ะ ขนาดโอลิมปิกนะคะอาจารย์มีการประมาณการสิ่งที่จะได้รับในตัวของเว็บไซต์โอลิมปิกด้วยซ้ำไป แล้วอย่างไทยล่ะคะ ถ้าเราอยากจะทำอีเวนต์แบบนั้นเนี่ยการประมาณการที่มันจะทำให้เราปลอดภัยมากที่สุด โดยเฉพาะเราอยากจะดึงเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เรื่องการท่องเที่ยวแบบนี้ต้องทำยังไงคะอาจารย์
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องประเมินกำลังตัวเองให้ดีๆ เคยมีความคิดนะครับในบางยุคบางสมัยว่ารัฐบาลไทยอยากร่วมกับอาเซียนบางประเทศจัดฟุตบอลโลก อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าคงต้องไปสร้างสนามเต็มไปหมด
อืม
และสุดท้ายคงไม่มีการใช้ปริมาณสนามเยอะขนาดนั้น อันนี้ก็จะเสียเปล่านะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องประมาณกำลังตัวเอง และถ้าจะจัดอีเวนต์ใหญ่ๆ ยึดหลักเศรษฐศาสตร์ ชั่งต้นทุนชั่งประโยชน์ให้ดี และระวังไว้ต้นทุนมักจะสูงเกินคิดนะครับเช่นก่อสร้างล่าช้างบบานปลายที่ผ่านมาเป็นเท่าตัวเลยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาตีต้นทุนต้องตีต้นทุนแบบสมจริงที่สุดในเวลาเดียวกันประโยชน์ที่ได้รับอย่าไปโฆษณาเกินจริง เพราะสุดท้ายมันจะไม่ได้ตามนั้นจริง และต้องออกแบบที่ดีเมื่อสร้างไปแล้วเมื่อพัฒนาโครงสร้างต่างๆไปแล้ว สุดท้ายต้องทำให้ใช้ประโยชน์ได้ เช่นจัดงานต่างๆ อย่าให้ไกลเมืองมากเกินไป ถ้าคนต้องเสียเวลาออกไปนะครับเพื่อใช้ประโยชน์สุดท้ายการใช้ประโยชน์ก็ไม่เกิดครับสำคัญที่สุดครับ
ค่ะ
วิธีคิดของคนจัด อย่าไปเน้นจุดพลุอีเวนต์เน้นตูมเดียว เพราะว่างานอย่างนี้ถ้าเกี่ยวผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ มันต้องใช้เวลายาวนาน และให้เกิดการใช้สอยประโยชน์เยอะที่สุดครับ
ค่ะ ฟังแบบนี้แล้วนะคะ จริงๆไม่ผิดถ้าคิดจะทำอีเวนต์ใหญ่ๆ เพียงแต่ต้องคิดให้รอบคอบว่าสุดท้ายแล้วถ้าผ่านพ้นงานนี้ไปเรายังใช้ประโยชน์อะไรได้อีกนะคะ
ครับ ถ้าเป็นงานที่เอกชนจะจัดและรัฐบาลเข้าไปช่วยนะครับ งานอย่างนี้ค่อนข้างปลอดภัย เช่นห้างสรรพสินค้าอยากจะจัดงานปีใหม่เขาดาวใหญ่ๆ
ค่ะ
ปล่อยเขาทำไปรัฐบาลคอยช่วยประชาสัมพันธ์
ค่ะ
แต่ถ้ารัฐบาลจะทำเองพึงระวังให้มากครับ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ